คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาค่ะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเป็นเหตุระทึกเลยนะคะซึ่งกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพไว้ได้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะคุณผู้ชมรถบัสนักศึกษาเบรกแตกนะคะพุ่งเข้าชนอู่ต่อรถเข้าของกระจุยกระจายเลยค่ะเจ้าของอู่รถก็ต้องวิ่งหนีตายอลหม่านนะคะคุณผู้ชมอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นรถทัวร์โดยสารไปชนท้ายรถพ่วงเสียชีวิต3คนบาดเจ็บอีกกว่า20คนค่ะไปดู2เหตุการณ์นี้กันเลยนะคะ เที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมามีอุบัติเหตุบนถนนมิตรภาพขาออกกิโลเมตรที่170หน้าด่านช่างโนนสูงตำบลตโนดอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมารถทัวร์โดยสารกรุงเทพ101บริษัทสหพัฒน์101ทัวร์ชนกับท้ายรถบรรทุกยางมะตอยเป็นรถพ่วง18ล้อนะคะเสียชีวิต3คนค่ะในที่เกิดเหตุเป็นผู้ชายทั้ง3คนเลยบาดเจ็บอีก25คนเจ้าหน้าที่ก็ต้องนำส่งโรงพยาบาลโนนสูงนะคะสาเหตุก็คือรถบรรทุกยางมะตอยจอดอยู่ข้างทางด้านซ้ายรถทัวร์ขับมาแล้วก็ไปชนท้ายอย่างแรงค่ะเดี๋ยวรายละเอียดเจ้าหน้าที่จะสอบสวนต่อไปนะคะ ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะคือนาทีที่รถทัวร์คณะนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเบรกแตกค่ะคุณผู้ชม แล้วก็พุ่งเข้าชนอู่ต่อรถบัสและท่อไอเสียริมถนนราชสีมาปักธงชัยขาเข้าตัวเมืองนครราชสีมาก่อนถึงแยกไฟแดงประตู1มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี สภาพส่วนหัวของรถบัสมุดเข้าไปในอู่รถชนเข้ากับประตูทางเข้าร้าน เนี่ยค่ะโอ้โหสภาพอย่างที่เห็นข้าวของกระจัดกระจายเลยนะคะโครงสร้างรถบัสที่กำลังต่อประกอบชิ้นส่วนถูกชนกระแทกส่วนหัวพุ่งเข้าไปถึงห้องนอนของเจ้าของร้านคุณผู้ชมพุ่งเข้าไปถึงห้องนอนเลยนะคะซึ่งก็มีรถจักรยานยนต์ถูกบดขยี้เสียหายไป3คัน ประเมินมูลค่าความเสียหายหลายแสนบาทค่ะสาเหตุเกิดจากรถเบรกแตกค่ะคนขับก็เลยหักหลบรถคันอื่นที่จอดติดไฟแดงอยู่พุ่งเข้าไปในอู่ต่อรถอย่างที่เห็นเจ้าของร้านกระโดดหนีตายค่ะคุณผู้ชมในนาทีที่รถบัสพุ่งเข้าไปเนี่ย เจ้าของร้านบอกว่ากำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้หน้าร้านนั่งอยู่สบายๆรถบัสพุ่งเข้ามากระโดดหนีเลยนะคะ ครั้งนี้มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อย 3-4 คนเท่านั้นต้องบอกว่าเคราะห์ดีจริงๆตำรวจก็จะควบคุมตัวคนขับรถบัสไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ